อุมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาส่งพ่อกับแม่นะคะ มาซื้อของเข้าร้านค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แม่ก็ช่วยพ่อเข็นรถนะคะ นี่พ่อก็ขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อของนะคะขนของได้เยอะเลยค่ะ จะไปแล้ว ที่ไหนได้ รอซื้อน้ำโค้กเพิ่มนะคะ เพื่อที่แบบมันจะได้ balance กันนะคะ เพราะว่าข้างหลังมันหนักมากค่ะ พ่อก็บอกว่าเอาน้ำโค้กมาอีกแพ็คหนึ่งค่ะ นี่ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับเลยค่ะ นี่คือความแกร่งของพ่อหนูนะคะ ไป ดูซ้ายดูขวากลับบ้านกันค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ พ่อไปซื้อของเสร็จนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆของพ่อนะคะ พ่อกับแม่ค่ะ นี่สินค้าก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ร้านค้าเล็กๆของพ่อนะคะ อยู่กลางป่ากลางดอยนะคะ แล้วก็ทุกคนได้เห็นภาพตอนที่พ่อขนมาไหมคะ รถเครื่อง <laughs> รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ บอกว่า
鸟住，
คนในหมู่บ้านบอกว่า มีรถเครื่องนะคะขนได้ไม่เท่าพ่อเลยนะคะ พ่อก็ขนมาเยอะแยะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เข้าไปใน อะไรนะในห้วยโป่งมาค่ะ ไปซ
ผม
ื้อมีดนะคะ มาให้น้องสาวในเองนะคะ เพื่อที่จะไปไดหญ้าค่ะ น้องชายก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ส่วนน้องสาวก็ ดูลูกหนูค่ะ นี่ดูแล นี่ก็จะเป็นแม่แมวนะคะ หลับปุ้ย
ลูกหนู
ฮะ แม่แมว ไปไหนมา <laughs> พ่อเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไว้ให้น้องสาวไปเพี้ยวหญ้าค่ะในสวนนะคะ นี่
哎呀，可以
อุปกรณ์
啊，
ไปซื้อมาใหม่
嗯，
แน่นอน นี่ก็คือ ช่วงน้องปิดเทอมนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์มาให้น้องไปเพี้ยวหญ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้พ่อโชว์ค่ะ เล็บเลี้ยงก่อนอะ
你不
ฮะ
你快，
มันแค่เทือกอะ มันแค่กว่า
你啥关关的，
นี่ไปที่ห้วยโป่งมานะคะ
嗯。
เดี๋ยวเราจะดูค่ะ อุปกรณ์เพี้ยวหญ้าของเรา ทีเตรียม อุปกรณ์ทายเอกดอนเนี่ย
你别这样，
เขตตื่นได้อะเนี่ยเตื่นได้อะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นแค่มีดธรรมดานะคะ ของเล่มใหม่นั่นเองค่ะ วิลานติลือแหละ <laughs> โอ้ยฉันเหนื่อยอ่ะฉันเหนื่อย <laughs> ดู เข้าร้านนะคะ